แพเฒ่าทะเลนะคะแม่อะไรอ่ะ
ปลาปูตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเอาทีละอย่างดิเนี่ย
ร้อนระวัง
โอ้
ไปกูด
อันนี้ นี่ ผัดเหลียงต้มกะทิใช่ไหม
อันนี้ผักกูด
ผักบัวผักกูดผักกูดต้มกะทินี่
ลวกกะทิ
อันนี้หอยนางรม
นี่ใบเหลียงผัดไข่
โอ้โหดูปูเลยเต็มจอเลยวิทย์จับหอยมาดูได้ตัวใหญ่ขนาดไหนนี่นี่
นี่ครับ เป็นไงครับ
โอ้โหนี่แกงส้มโอ้โหเป็นชิ้น
ชิ้นปลาเน้นๆค่ะ
ชิ้นอื้อหือนี่ค่ะพี่ตานะโอ้โหนี่อาหารทะเลจุกจุก
จุกๆเลย
โอ้โหนี่ใครอยากมานะมาตำก็ได้นะจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ วิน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 หยิบปูมาให้ดูหน่อยดิวิน
หิวข้าวแล้วลูกตักข้าวกินเลย
โอ้โห
ระวังร้อนนะลูก
เอาใส่ได้ใส่ได้
นี่นี่นี่
ใกล้ๆหน้าอย่างเงี้ย
ใกล้ๆหน้า
อันนี้อันนี้
โอ้ย
เป็นไงนี่บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
ดีมาก
เดี๋ยวเอาวิทย์สวบหอยให้ดูที่ตัวนี้
ตกเลยเมฆไม่เปิด
มา
เดี๋ยวๆขอสวบหอยให้ดูหน่อยขอสวบหอยขอทีนึง
เอาช้อนให้เขาหน่อยดิ
อ่ะเครื่องเคียงอยู่ไหนอะ
อันนี้นี่นี่นี่
วิทย์
นี่หอยนี่หอยที่เพิ่งไปซื้อกันมาตอนเย็นนะ
แล้วถั่วพูมากินไหม
เอายังมีอยู่เหรอ
มีถั่วพู
ปลานี่ตัวเท่าอยากให้เห็นขนาดนะตัวจานเปนะนี่ไม่ใช่จานเล็กๆนะในมือนี่เห็นไหมบีบมะนาว
กระถินกระถิน
ซีฟู้ดซีฟู้ด
เผ็ดๆ
ซีฟู้ดราดไหมซีฟู้ดราดยังซีฟู้ดราดยัง
ฮะ
ซีฟู้ดราดไหม
อ้าวเว้ย
ใส่มะนาวไปแล้วไง
อันนี้หนึ่ง
ซีฟู้ดเลยใส่เยอะๆเลย
ก็ตามกระถินเป็นไงหวานเจี๊ยบโอ้โหโอเคอ่ะ
ตะข้าวตะข้าวตะ
ตักข้าวเลยนะนี่ครับแม่อะไรอ่ะ
ปูอะดูวิ่งอ้ำอ้าวโห
ไม่เห็นเขาอ่ะ
กับข้าวมื้อนี้มีความสุขที่สุดเลย
เขาสวยมากเลย
ไหนแม่ดูปูหน่อยดิโอ้โห
คนละก้ามคนละก้าม
อุ้ย
มา
คู่มา
อ่ะแม่อ่ะ
มาเอามั่ง
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคอ่ะไหนดิไหนดิไหนดิอันนี้คืออะไรแม่
หอยนางรม
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ
ขอโทษ
ต้องเอาครบเครื่องใช่ไหมนี่วินกินหางปลา
ไปกระถิน
ไม่รู้จะกินกับข้าวอะไรเลือกไม่ถูก
มีใบเหลียงผัดไข่
เปลือกไม่กินนะเปลือกทิ้งนะ
อร่อยมาก
อร่อยมา
ใบเหลียงผัดไข่นะ
นี่นี่
หวานเจี๊ยบ
แกงส้มนี่
บอกแล้วหวานเจี๊ยบ
สตอดองไม่ต้องห่วง
เลือกกินกับข้าวอ่ะ
ดูสิวินเอา
มีเห็ด
อื้อหือ
เออเดี๋ยวผมตักเห็ดโคนไว้ก่อนนะ
เห็นแม่แกได้มาถุง
อาหารวันนี้ซีฟู้ดจุกๆเลยนะแม่เนาะ
มือนะเมย์
ได้เลยค่ะหยิบมาเลยเยอะ
วับนี่
เป็นข้าววัดป่าเลย
นี้ไม่ได้ทานกันนานแล้วพอดีช้างป่ามันลงมาแถวบ้าน
อืม
คนไปหาเลยเข้าไปหายากมาก
อืม
มีช้างด้วยเหรอพี่ตาแถวนี้
อพยพมาจากนู้นฝั่งสุราษฎร์
เมย์
หลังเขียวเนี่ยที่น้ำขึ้นบิ๊บปั๊บบิ๊บยับ
อืมอืมอืม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เมย์อร่อย
อะไรอะพี่ตาน้องลม
หอยนางรมสดๆที่ไปหาที่ไปซื้อมาตอนเย็น
แม่แกง อร่อยมากอ่ะ
ไม่ต้องกระถุงกระถินน้ำซีฟู้ดอย่างเดียว
แกงส้มที่ใต้ไอ้ที่แกงส้มใต้ที่กรุงเทพมีแต่ผงชูรสอ่ะ
อร่อย
แซ่บ
อร่อยก็ชูรส
อืม
อะไรอ่ะ
หอยนางรม
ขายเป็นกองเลยเหรอ
ใช่
ลองบาดมือนะ
กองละร้อย
ดูเด็ดปูสดเนื้อมันจะ
เออ
ก็ซื้อตัวใหญ่ตัว450
โอ้โหเลย Good morning วันที่สองตื่นเช้ามานี่บรรยากาศหน้าแพเออนี่อยู่ในมุ้งนะเมื่อคืนนอนโอ้โหปลาตอดทั้งคืนอ่ะปลาเสียงปลามันงับงับเหยื่อนี่หน้าแพมองทะลุมุ้งเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาออกมุ้งฮะนี่หน้าแพเลยเรือวิ่งนะนอนสบายสบายมาเดี๋ยวนี้ตกปลาทั้งวันเลยเนาะคนนี้ไม่ตื่นแล้วเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอ้โห